ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการสวท.จันท์ทันข่าวภาคพิเศษขอนำท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาที่ ด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งท่านผู้ฟังก็คงจะทราบดีนะครับว่าประเทศไทยเรานั้นตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านทางด้านของการค้าแล้วก็การลงทุนนะครับเพราะว่าเรามีพรมแดนติดกันกับทั้งเมียนมานะครับกับทั้งลาวกัมพูชานะครับแล้วก็ ทางใต้คือประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นเราจะมีด่านการค้านะครับจุด ผ่านแดนถาวรหรือจุดผ่อนปลนชั่วคราวเป็นจำนวนมาก แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมนะครับเราก็จะมารู้จักกันนะครับแล้วก็แต่ละปีนะครับมาดูที่ว่าแต่ละปีมีมูลค่าการค้าชายแดนประมาณเท่าไหร่อย่างไรปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ สร้างรายได้เศรษฐกิจกับคนในพื้นที่นะครับทั้งสองฝั่งกันอย่างไรกับดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพชระนายกสมาคมการค้าการท่องเที่ยวชายแดนไทยนะครับด้าน กัมพูชานะครับไทยกับกัมพูชา จันทบุรีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องเรียนถามว่า อยากให้ท่านเล่าถึงสภาพพื้นที่ของจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมนะครับว่าปัจจุบันที่มีการค้ากับทั้งสองประเทศว่ามีความเป็นมาอย่างไรฮะท่าน
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสวทขอบคุณ ผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย คือการเป็นนายกสมาคมการค้าชายแดน ของจันทบุรีเนี่ยเราดูแลเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจกับสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยทุกช่องของจังหวัดจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีมี3จุดผ่อนปลน2จุดผ่านแดนถาวรนะครับบ้านแหลมก็อยู่กับ ตรงกันข้ามกับจังหวัดพระตะบองจังหวัดพระตะบองมีประชากร1,200,000 คนส่วนด่านถาวรอีกด่านหนึ่งด่านผักกาดเนี่ยก็ตรงข้ามกับจังหวัดไพลินมีประชากรประมาณไม่เกิน100,000 คนนะครับก็ต้องบอกว่า พื้นที่เนี่ยมันเป็นสนามสู้รบเก่า เมื่อก่อนมันเป็นทะเลโคลนฝั่งนู้นก็เป็นเขาเรียกทะเลโคลนไปข้ามไปฝั่งนู้นก็มีแต่โคลนแล้วก็เป็นทุ่งนา คลองก็เป็นคลองเล็กๆใช้ไม้พาดเดินข้ามกันนะครับพอมาหลังปี 2535 เริ่มมีการเจรจาของพลเอกชาติชายชุนวันเนี่ย กับการสู้รบของเขมร3ฝ่ายซึ่งพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ที่เคยรับการสู้รบรับการอพยพ เขมรมันรบตั้งแต่ปี 18 พอปี 21 23 24 25เนี่ยก็จะมีชาวเขมรอพยพมาเต็มหมด นะฮะตรงนี้ทิ้งบ้านแหลมแล้วก็ในอำเภอโป่งร้อนเนี่ย เยอะหมดนะเป็นหมื่นๆคนนะครับพอหลังจากนั้นมาก็มีการเจรจาที่จะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเราก็ยังไม่เชื่อนะเพราะว่าเราอยู่พื้นที่ชายแดนเราเป็นเด็กชายแดนน่ะเราไม่เชื่อว่ามันจะเป็นการค้าได้มองอนาคตไม่ออก พอมาปี 2535 เขาเริ่มเจรจาระหว่างผู้นำเขมร3ฝ่ายกับพลเอกชาติชายชุนวัน พอมาปี 40 เนี่ยเขาเริ่ม เปิดจุดผ่อนปลน สมัยท่านผู้ว่าอมรอนันตชัย 2540 เปิดจุดผ่อนปลนเลยทั้ง5ที่เลยทั้งสวนส้มสัตลี
เป็นจุดผ่อนปลนก่อน
บ้านแหลมบึงชนังล่างผักกาด พอมา 2546 ก็เปิดจุดผ่านแดนถาวร ที่บ้านแหลมครม.อนุมัติสัญจรอนุมัติที่ ภูเก็ต หลังจากนั้นเนี่ย ในปีเดียวกันเนี่ยปลายเดือนธันวาเนี่ย ปี 2545 ก็มีการเผาสถานทูต ที่กรุงพนมเปญ ก็ปิดด่านประมาณ3 เดือนปิดหมดเลยด่านชายแดนทั่วประเทศนะปิดหมดเลย ก็มาเปิดอีกทีก็อีก3 เดือนก็มีการประชุมกัน แล้วก็มาเปิดจุดผ่านแดนถาวรอีกที่หนึ่ง คือประมาณวันที่ 15 พฤษภาคม 2546 ที่ บ้านประกาศ แล้วก็เปิดเป็นทางการพร้อมกันเลยทั้งบ้านแหลมประกาศจริงๆบ้านแหลมประกาศเป็นจุดผ่านแดนถาวรก่อน ที่ครม.สัญจรที่ภูเก็ต หลังจากนั้นไม่นานการค้ามันก็เริ่มกระเตื้องขึ้น แรกๆนะมันค้าระหว่างอำเภอต่ออำเภอ
เพื่อต่อ
อำเภอโป่งร้อนฝั่งเขาก็อำเภอกำเลียง จังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดพระตะบอง พอหลังจากเปิดจุดผ่านแดนถาวรมาเนี่ยมูลค่าการค้าประมาณปีหนึ่ง จาก500 กว่าล้าน
เพิ่มเงินทุกปี
ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาทุกปีครับ เพิ่มขึ้นมาจนถึง ปีหนึ่งเกือบหมื่นล้าน พอมาถึงปีย้อนหลังไป5 ปีเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมา 20,000 กว่าล้าน จน3 ปีสุดท้ายเพิ่มมา 40,000 แล้วก็มีปีที่แล้วที่มันโควิด เนี่ยการค้าเนี่ยของเรากลับดีแล้วก็เพิ่มมูลค่าการค้ามาถึง 38,000 กว่าล้าน
เพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือมูลค่าการค้านั้นเพิ่มขึ้นโดยตลอด
แล้ว เพิ่มขึ้นโดยตลอดครับเพิ่มขึ้นโดยเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องนโยบายเดียวนโยบายเดียวคือรัฐบาลเดียว แล้วก็นโยบายต่อเนื่องมาตลอด แล้วก็จีนก็เข้ามาสนับสนุน
บางครั้งเรามองคนไทยเราจะมองเอ๊ะเขามีกำลังซื้อสูงหรือเปล่าอะไรอย่างไรจริงๆแล้วกำลังซื้อทางฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับ
คือคนไทยเนี่ยชอบไปมองว่าเขาไม่มีกำลังซื้อ แต่จริงๆแล้วสาธารณูปโภคทั้งหมดเนี่ย 70% น่ะเขาชอบใช้สินค้าไทย มันเคยถูกแอนตี้ต่อต้านมาในเรื่องของการอนุรักษ์ ของกลุ่มคนที่อนุรักษ์ของเขาเนี่ย แล้วเราก็เป็นประเทศที่เขาค่อนข้างจะเมื่อก่อนไปเหมือนดูถูกกันอ่ะ เขาก็เลยแอนตี้ พอแอนตี้มาปุ๊บเนี่ย เขาก็ไปใช้ของสิงคโปร์แต่จริงๆสิงคโปร์อ่ะมันไม่มีหรอก มันไม่ได้เป็นแหล่งผลิตเขาก็อาศัยไอ้ตัวโบรกเกอร์นั่นแหละก็ต้องผลิตในไทยแต่ไปตีแบรนด์ของ product สิงคโปร์ จนมาช่วงระยะหนึ่งเนี่ย รัฐบาลก็มีแนวนโยบายที่ดีต่อกัน ก็ใช้แบรนด์ไทยปัจจุบันเนี่ยเขาใช้แบรนด์ไทยเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือสินค้าของเวียดนามเขาไม่ค่อยใช้ของจีนเขาก็ไม่ค่อยใช้ อุปโภคบริโภคอะไรต่างๆก็จะใช้ของไทย จนมาปี 2565 64 65 66 เนี่ย มูลค่าการค้ามันขึ้นมาถึง 42,000 กว่าล้านปีเนี้ย ปี 67 เนี่ยที่ผ่านไปเนี่ยน่าจะถึง 45,000 กว่าล้าน
โอ้โหถือสูงทั้ง 5 จุด
ครับ
ของจันทร์เนี่ย
ของ 5 จุดเนี่ยทั้ง 5 จุดรวมกันเนี่ย ของจันทร์เนี่ยแต่บ้านแหลมถือว่าเป็นด่านใหญ่บ้านแหลมก็จะมีมูลค่าประมาณ 28,000 กว่าล้านนำเข้าส่งออกผ่านแดนเข้าผ่านแดนออกประมาณ
สินค้าสำคัญที่เราส่งออกแล้วก็เรานำเข้ามีอะไรยังไง
คือเราส่งออกเนี่ยทุกอย่าง
ทุกอย่าง
วัสดุก่อสร้างสุขภัณฑ์ของอุปโภคบริโภคเครื่องดื่มชูกำลังนมอะไรพวกนี้ นมกล่องอะไรต่างๆทุกอย่างที่เป็นอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูป ส่วนเราเอาเข้าจากเขาเนี่ยมันก็มี พืชผักเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะเรื่องมะม่วง อย่างอื่นเนี่ยเรา เอาเข้ามาก็เป็นเรื่องของการกีดกัน ก็คือ กรมกระทรวงบางทีก็ไม่เข้าใจบริบทการค้าชายแดน เราได้ดุลการค้าเขาเนี่ยเฉพาะช่องจันทบุรีอย่างเดียวเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20,000 กว่าล้าน แต่เราเอาเขาเข้ามาถูกต้องเนี่ยได้แค่มะม่วง ไอ้อย่าง สินค้าที่มันใช้ในเรื่องของวัฒนธรรม ทางชายแดนหรือว่าวัฒนธรรมทางคนพื้นบ้านพื้นเพชายแดนเนี่ยเช่นฟักทอง ฟักเขียวธรรมดาอะไรพวกนี้ก็เอาเข้ามาบางทีเจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้าใจ ก็หวดซะ มันเป็นประเด็นอย่างนั้นเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าในกรมกระทรวงเกษตรเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจบริบทพวกนี้ ผมก็บอกว่า ประเด็นพวกนี้ทำไมไม่แก้ไม่แก้ระเบียบมันเป็นแค่กฎกระทรวงเป็นแค่ระเบียบของกระทรวง เราส่งทุเรียนเราส่งเงาะส่งมังคุดส่งลองกองเขาไม่เคยตรวจหน้าด่านเขาไม่เคยตรวจแต่เราเอาฟักทองเข้ามาเอาฟักเขียวหรืออะไรต่างๆเข้ามาโอ้โหจะเป็นจะตายบางทีมันก็ตลกอ่ะบางทีผมมองมันตลก
เราส่งสินค้ามากมายมหาศาลแต่
มหาศาลมหาศาล
เข้านิดเดียว
เนี่ยอันนี้ต้องสะท้อนถึงไอ้คนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลยแล้วเราก็เลยบอกว่าการค้าชายแดนมันต้องไปไกลกว่านี้อันนี้มันคือเหตุ ที่ทำให้เขาเนี่ยกีดกันไม่ใช่เป็นเหตุทำให้เขาเกลียดชังเรา
เทียบทางเรา
เกลียดชังเราแล้วพอถึงเวลาเนี่ยคนเดี๋ยวนี้มันฉลาดมากขึ้นเทคโนโลยีเขาดีกว่าเราเยอะ 5G เขาใช้ตั้ง 3-4 ปีแล้วบ้านเรา 5G วันนี้ ยังเป็น 4 5G เรายังเป็น 4G อยู่เลย
ในฐานะท่านเป็นผู้ประกอบการตรงนี้เริ่มต้นมาเนี่ยตอนแรกฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะกว่าจะพัฒนามาถึงขนาดนี้
คือประเด็นที่หนึ่งก็คือเมื่อก่อนเนี่ยในอดีตนะ จังหวัดไม่เคยสนใจ จังหวัดไม่เคยสนใจเรื่องการค้าชายแดน เขามองว่า ถ้าไปทุ่มเทเรื่องการค้าชายแดนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ่อน เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ่อนผมก็เลยบอกในที่ประชุมหลายๆครั้งว่า อันนี้ย้อนอดีตไปนะไม่เกี่ยวกับปัจจุบันนะว่า มันไม่ใช่ ไอ้เรื่องบ่อนนะมันเป็นแค่คนกลุ่มน้อย แต่เรื่องการค้าระหว่างประเทศเรามองอนาคตว่าคนกัมพูชาเขาติดประเทศไทย กว่า 80% ของพื้นที่ติดเวียดนามนิดเดียวแล้วเวียดนามเนี่ยก็ไม่ได้ผลิตอะไรส่งให้เขานอกจากเขาจะสั่งของจากสิงคโปร์มาสิงคโปร์เป็นแค่โบรกเกอร์ ทำไมเราไม่พัฒนาเรื่องชายแดนเพื่อรองรับเราพูดตอนนั้นก็เหมือนกับแบบบ้านๆอ่ะ แหกปากพูดไปแต่ ข้าราชการเขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ใช่เราพูดไม่รู้เรื่องนะเขาฟังไม่รู้เรื่องหมายถึงว่าเขาคิดไม่ออกว่าการพัฒนาชายแดนจะเป็นยังไง พอหลังจากนั้นมาเนี่ยได้ท่านผู้ว่าหลายๆท่านกับนโยบายของรัฐบาลน่ะบอกว่า ต้องส่งเสริมเรื่อง ยุทธศาสตร์การค้าชายแดน ก็เลยพอเป็นนโยบายรัฐบาลปุ๊บก็ จังหวัดก็ต้องรับลูกกระทรวงก็ต้องรับลูกนั่นแหละเริ่มมาพัฒนาเราก็เลยวางยุทธศาสตร์ให้กับจังหวัดแล้วก็เขียนยุทธศาสตร์ให้กับกรมกระทรวงบางทีอธิบดีมาบ้างรัฐมนตรีมาบ้างปลัดกระทรวงมาบ้างเราก็ให้เล่มที่เราเขียนให้ท่านไป
ถ้าเท่าท่านเป็นผู้ดำเนินการตรงนี้ฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้มาจนกระทั่งณ บัดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมตรงนี้
ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยบางทีเหนื่อยเพราะว่าหนึ่ง มันมีทั้งส่วนความมั่นคง มีทั้งหลายๆหน่วยมีทั้งศุลกากรมีทั้งตม.แล้วก็มีทั้งหน่วยอื่นโดยเฉพาะหน่วยทางรัฐบาลที่อาจจะไม่เข้าใจบริบท จริงๆการค้าชายแดนเนี่ย เราเนี่ยได้เปรียบของ ACMECS เนี่ยก็คือกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงอ่ะ CLMV ก็คือเมียนมาไทยลาวกัมพูชาเวียดนามเนี่ยเราได้เปรียบที่สุดเลยแต่บางทีในแนวนโยบายของกรมกระทรวงไม่เข้าใจบริบทพวกนี้แล้วก็ไม่เข้าใจไม่ว่า บางทีกลับมาไม่ศึกษา พอมาไม่ศึกษาออกระเบียบมาแต่กระทรวงมันเขาเรียกเหมือนเบรกอะ รถกำลังวิ่งดีๆไปเบรก บางทีไม่เบรกเปล่าบางทีเปรียบเทียบเหมือนกับกำลังวิ่งดีๆจอดแล้วไปถอดล้อเฉยๆเลยมันก็เลยเป็นประเด็นจนรัฐบาลหลังๆเนี่ยก็มีนโยบายเรื่องส่งเสริมการค้าส่งเสริมอะไรต่างๆ
พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างชายแดนเรากับ ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นยังไงด้านการค้า
ผมพูดแบบคนชายแดนที่ค้าขายมาโดยตลอดผมไปไม่ว่าจะพม่าลาว เวียดนามมาเลเซียอะไรต่างๆผมว่า ค้ากับกัมพูชาเราได้เปรียบแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ในเรื่องของกฎเกณฑ์ในระเบียบ ดีกว่าลาวดีกว่าพม่าเยอะพม่าเยอะกับมาเลเซียเนี่ยไม่ต้องคุยกันมากเพราะเขาอินเตอร์ไปแล้ว
เขาอินเตอร์
มาเลเซียเนี่ยเขาอินเตอร์ไปแล้วแต่สิ่งถ้าเทียบกับลาวกับ พม่าเนี่ยกัมพูชายังคุยรู้เรื่องกว่าเยอะแล้วก็เป็น ระเบียบที่ปฏิบัติร่วมกันได้มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อเพราะงั้นก็ความสัมพันธ์ระหว่าง การค้าระหว่างทั้งสองฝั่งในระดับชายแดนถือว่าโอเคกันแล้วคุยกันรู้เรื่อง
ครับในช่วง10 ปีเนี่ยในช่วง 7-8 ปีย้อนหลังมาเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ยเขาก็ประชุมร่วมกับกัมพูชาบ่อย แล้วก็ทางจังหวัดเองก็มีนโยบายทางกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยก็มีนโยบายให้ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสประชุมร่วมบ้านพี่เมืองน้องเนี่ย สักปีละ2 ครั้งท่านผู้ว่าการจังหวัดเราเองเนี่ยก็ไปเยี่ยมทางพระตะบองบ่อยพระตะบองก็มาเยี่ยมเราบ่อยเราก็ไปเยี่ยมจังหวัดไพลินบ่อย มันอันเนี้ยมันคือความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มันแล้วก็การแก้ปัญหาก็ง่าย
ระดับผู้นำก็คุยกันดีนะฮะเห็นไปเยี่ยมกันบ่อยอะไรต่างเขาก็มาเยี่ยมเราเราก็ไปเยี่ยมเขาทุกระดับอันนี้ก็ถือเป็นความสัมพันธ์แล้วก็ส่งผลต่อการค้าชายแดนตรงนี้ด้วยผมได้เคยได้ยินโครงการของท่านคือโป่งน้ำร้อนโมเดลตอนนั้นเรื่องของที่มีปัญหาเรื่องของโควิดการค้าก็มีการซบเซาเรามีโครงการโป่งน้ำร้อนโมเดลขึ้นมาอยากท่านเล่าให้ฟังนิดนึงตอนนั้นเป็นอย่างไรฮะ
เราตอนนั้นมันวิกฤตมาก จังหวัดเนี่ยเขาประกาศปิดด่านทั้งหมดเลยยกเว้นที่บ้านแหลมเพราะถือว่าเป็นด่านใหญ่แล้วก็ของอรัญนอกนั้นทั่วประเทศก็ของติดกับกัมพูชาก็ปิดหมด เราก็คิดโป่งร้อนโมเดลก็คือ1ทำยังไงตอนนั้นมันมีผลผลิตกำลังเก็บทุเรียนเงาะมังคุด ลำไย เราก็เลยมองว่าทำยังไงถึงจะ ให้แรงงานได้เข้ามาใช้ อันนี้ประเด็นที่1ก็เลยเขียนยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการนำแรงงานมาใช้ในห่วงที่เป็นโควิด ทุกคนคิดไม่ถึงอ่ะทุกคนมีแต่ด่าว่า พูดง่ายๆอ่ะเขาบอกมันบ้าหรือเปล่า จังหวัดเขาก็งงๆอยู่เขาก็บอกเฮ้ยถ้าเสนอนี่ไปกรมกระทรวงต้องเข้าสบคชุดเล็ก พวกผมถูกด่านะแต่ท่านผู้ว่าสุธีทองแย้มเนี่ย กับท่านอาจารย์หมอเนี่ยที่เป็นสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ท่านเห็นด้วย ว่าแนวเนี้ยถ้าเราไม่มีแรงงานเนี่ยเราก็ต้องไปพูดคุยอธิบายจน กรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยอนุมัติแล้วก็ไปเข้าสบคชุดเล็กก็เห็นด้วยก็เข้าครม.เพื่อ รับทราบ แล้วก็ออกแนวทางปฏิบัติกันมาอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเราออกมาตรการในการควบคุมโรคติดต่อก็คือใครเข้ามาต้องตรวจโรคตรวจเสร็จเรียบร้อยเอาแรงงานเข้าไปใช้ต้องแรงงานต้องพักคอยก่อน15 วันเพื่อให้ปลอดโรคแล้วนำไปใช้ใช้เสร็จต้องตรวจ โควิดทุก7 วัน ลงทุเรียนที่จันทร์ก็ต้องตรวจลงลำไยที่นี่ต้องตรวจถ้าใครไม่ตรวจ เราริบบัตรคืน ไม่ให้ใช้ซึ่งจังหวัดก็เห็นด้วยทุกอย่างเห็นด้วยก็ผ่านพ้นเรื่องนี้มาอีกส่วนนึงก็คือโมเดลเรื่องนี้เรื่องมาตรการส่งสินค้า ต้องตรวจเรื่องของโควิดคนขับเราอาจจะมีการครอบคลุมทุก7วันหรือ15วัน แล้วก็สอดคล้องกับทางกัมพูชาอันนี้ก็เลยส่งสินค้าได้มีแรงงานใช้ควบคุมโรคติดต่อ ครับ
วันนี้ก็คือเรื่องผลร้อนโมเดลอันนี้ก็ส่งผลในเรื่องของทำให้สินค้าเกษตรของเราของจันทบุรีเราทั้งทุเรียนทั้งเงาะก็มีที่ระบายไหมก็ไปไหนไม่รอด
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยจบอยู่นั้นเอง
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยเรียบร้อยดีเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นโมเดลจังหวัดแรกของประเทศไทยที่ทำเรื่องนี้พอเราเสร็จเรียบร้อยมันได้มาตรการในการดำเนินงานเราได้ประมาณสัก2 เดือน สระแก้วตราดตากนะ แล้วก็ทางเชียงรายทางอันนี้ก็เอาของเราไปใช้ แต่เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไม่มีเจ้าภาพ มันมีแต่คนหาผลประโยชน์แต่ของเราเนี่ยสมาคมการค้าเป็นเจ้าภาพแล้วก็ทางส่วนราชการก็เป็น ทับหนุน แล้วเราก็แก้ปัญหาแต่มันก็มีบ้างนะไอ้คนที่มันไม่ยึดหลักกฎระเบียบ ที่แต่กูจะแหกข้อก็มีไอ้เราก็ไม่สนใจเราไม่สนใจเพราะเราทำเพื่อส่วนรวมก็เลยมาเป็นรูปแบบทุกวันนี้
อ๋อครับแล้วก็ต่อยอดมาถึงทุกวันนี้นะครับ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับแหมประเด็นน่าสนใจมากโดยเฉพาะเรื่องของโป่งน้ำร้อนโมเดลนะครับเรายังมีอีกหลายประเด็นที่จะพูดคุยกับทางท่านดร.รัฐวิทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ มูลค่านะครับของเศรษฐกิจการลงทุนโดยเฉพาะต่อไปเรื่องของผลไม้ละเพราะต่อไปจะถึงหน้าผลไม้ซึ่งเราจะต้องใช้แรงงานจากกัมพูชาเข้ามาช่วยในการเก็บเกี่ยวผลผลิตและส่วนหนึ่งประตูตรงนี้จะเป็นการระบายผลไม้จากจันทบุรีสู่กัมพูชาไปจีนหรือว่าจะไปเวียดนามก็ใช้ประตูตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญซึ่งเราจะต่อยอดกันในโอกาสหน้าวันนี้ขอขอบคุณท่านดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจันทบุรีขอบคุณสวัสดีครับ